กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงกะสิเข้าไปทางบ้านห้วยยางเนาะ พี่น้องเอ้ยครับเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง คือบ่เตียงสิเอาเงินเนาะอ่าของแม่กาไซพี่น้องเอ้ยกับแม่ดอน หนึ่งล้านกีบเนาะไปมอบให้วัดพี่น้องเอ้ยวัด บ้านห้วยยางหั่นแหละเพิ่นตอนนี้ ก็ยังสมทบทุนเฮ็ดกุฏิสร้างกุฏิ ยังบ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนั้นก็บ่เตียงเอาผ้าป่าไปทอดนั่นแหละพี่น้อง ก็ยัง ขาดงบประมาณอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แม่กระไซเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวนหนึ่งร้อยดอลหรือว่าหนึ่งล้านกีบนั่นแหละบ่เตียงก็สิเอาเข้าไป สมทบกับเพิ่นพี่น้องเนาะเพื่อได้ตื่มกันเล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเนาะอยู่บัด บ้านห้วยยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ วัดก็ เงียบสงบดีพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ก็บ่เงียบปานใดเพราะว่าสร้างเพิ่น อ่าลงมาเฮ็ดกุฏิแหละพี่น้องเนาะ อ่า กำลังต่อเติมอยู่อยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังขาดงบประมาณหลายอย่างอยู่แล้วก็ ก็ถือว่าคืบหน้าได้หลายเนาะหลังจากที่บ่เตียงมาถ่ายคลิปตั้งแต่หลายเดือนก่อนพุ่นก็ ยังบ่มีรูปร่างหยังเลยพี่น้องมีแต่เสาตั้งไว้ซื่อๆเนาะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นหลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่เตียงสิเอาเงินขึ้นไปถวายย่าเพิ่นนำกันเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมสบายดีย่า <laughs> โดยโดย เนาะ ยังบ่แล้วจักเทื่อเนาะย่าเนาะ <laughs> โดย อ่า เน็บเน็บไม้นี่ อันมื้อนี้ก็อันมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่าสองท่านเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงแม่ มีแม่ดอนกับแม่กาไสเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียง หนึ่งร้อยดอลเนาะพี่น้องเนาะก็คือหนึ่งล้านกีบนั่นแหละได้มาอ่าสมทบทุน อ่าสร้างกุฏินำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้เพิ่มกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเฮาก็จะนี้ระยะเด้อ สาธุ
นี่เนาะแม่
เมกาไซกับแม่ดอน
แม่ แม่กาไซก็แม่ดอนเนาะมาจากประเทศ
โดยโดยโดย อ่าอยู่อเมริกาเจ้า
อยู่อเมริกาเนาะ
โดย
<coughs> ขอให้แม่ไซก็แม่ดอนเด้อแม่กาไซก็แม่ดอน ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมี แม่นั่นเด้ออายุยืนยามันพันปีเป็นอาณาเด้ออุบาทพยานให้ให้นี้เว้นห่างไกล สุขานั่นให้เจ้าสุขเลิศล้ำอย่าต้อยต่ำถึงทุกข์ให้สนุกทางกายให้สำบายทางใจพองใสทางเนื้อ ให้เจ้าสุขหล่นเมืองคนอย่ามีท้อหยดก็ให้มีเกินเงินก็ให้มีพ่อคำก่ออ่างแน่นแขนเจ้าคู่สุคน พลังนั่นคอยบุญกอดเกี่ยวก่อเกี่ยวพันปานังให้กำลังเจ้าแข็งดังไพ่ชานช่าง เหมือนนางนุ่งนางลาวีสขาวน้อยน้อคอยพ้นชีขอน้ำคำสวยสู้เด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญพลสุขอยู่ดีมีสุข สาธุความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อทานมาแล้วขอให้ไหล
สาธุ
เมื่อน้ำของข้ามหาสมุทรทานแล้วแล้วไหลขึ้นคือเก่าเด้อ ไปก็อย่าเจ็บขามากก็จะเจ็บแข้งให้หูแจ้งตาใสราบลื่นชื่นบานเด้อกินอย่าบกจกอย่าลงเด้อสาธุสาธุสาธุอ้าว
สาธุเนาะ โดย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 
<coughs>
โดยโดย จ้ะ
ยะถาวาริวาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิสิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสามินสโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปลนะโสยถามณิโสติละโสยถา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอาภิวาธนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวะ ตันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง อาทาสีเมอากาสีเมญาติเมตตาสาขาจาเมเปตานังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสสาลังนาหิลุญญังวาโสโกวายาวัญญาปาลิเทวานานาตังเปตานามัทธายาเอวังทิฏฐันติญาตาโยอายัญจะโคทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคาลาตังหิตาญาสทานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจาอายังเนทัสสิโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลาภาลัญจภิกขุนามาโนปทินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอนาปคันติ
อืมสาธุ
<coughs> บัดนี้เด้อสุดท้ายเด้อพรสุดท้าย
โดย
ไม่ออกเอ้ยอาตมาสิอวยพรให้เป็นพรชัยอันประเสริฐกุศลเกิดคนแล้วพรแก้วสีทรงตาม พรอันนี้แต่บริยาน้ำเป็นพรทิพย์สิบประการถือเป็นพรบูหันแต่ปฐมมาแล้วสาธุเด้อขอให้พรดวงแก้วทั้งสามให้ลงล้ำคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้ามาปกเงาให้อยู่เยินให้เจ้าสุขราบรื่นไพ่โลกจะมาขัดแนวบดีให้ลมพัดลองไหลไปตามน้ำ แนวนางงามแม่เทียมเข่าน้ำกายสุบัติยางบว่าเท่าและนางถ้าได้บริจาคแล้วให้บุญล้นลื่นคนเด้อไม่ออกเด้อสาธุพอออกเลยสาธุสาธุอ่า
สาธุเนาะ โดยโดย น้องพี่น้องเนาะก็ อ่ายังหลายเติบเนาะยาเนาะ
ยังลายอยู่แหละ
โอ้โดยโดยอันนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ย
ยัง เฮ็ดหัวกระไดเนี่ยกับ เฮ็ดหลังคา
อ๋อแต่ว่าให้ช่างเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนเลยเนาะ
ไปเรื่อยๆยังบ่ได้มีเงินแต่ว่าเฮ็ดไปก่อนเพราะว่า
<laughs> โดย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 
ถ้าได้มากก็ ไปทีละหน่อยยังกะโลแน่
อ่าได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยก็โฮมกันเนาะ
โฮมกันไป
โดยโดยโดย
ตอนนั้นก็ได้อยู่ ได้ปูนสามต้น แล้วก็ได้หิน
อืม
อันหินช่องเถื่อสองรถซ้ายแน่แล้วก็พอได้ให้ค่าสร้างเขาเล็กๆน้อยๆเหลือหันก็เพราะว่าถ้าบ่มีเขาบ่ให้ก็ดีก็บ่ได้
โดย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  โดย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  แม่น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 
เขาเฮ็ดไปเรื่อยเด้
โดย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 
การกินการอยากมันก็ไปเรื่อยๆนำเขาแหละ
แม่นช่างก็มีปากมีท้องเนาะ
พอได้ให้ก็เจ้าไปตื่มไปเลยหั่นนะ
ที่ว่า <laughs> แม่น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 
ถ้าเฮ็ดไปเลยบ่ได้เขาก็สิงุนงิด
แม่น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 
ต้องให้เขาไปนำแหน่ก็ได้ให้ไปแล้วหมื่นสอง
อ่า อ๋อ
ให้สร้างไปยังอยู่เหลืออยู่สองหมื่นสามเดียวนี่
โดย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 
ค่าสร้างบ่มี
อืม ก็ยังเปิดรับอีกอยู่เนาะยาเนาะอ่าถ้าผู้ใดอยาก
เออ แนวมุงก็ยังบ่มีเดี๋ยวนี้ แนวมุงแน่กะโลแน่ปูน่ะ
อืม
ยังบ่ทันมีนะ อยากขอแผ่ภายทางออกตนญาติโยมผู้ที่มีจิตใจใส่ศรัทธาอยากโอโมโปธนาเด้อสาธุผู้ละห้าพันสิบพันกีบกะ
แม่น
แล้วแต่มีจิตใจใส่ศรัทธามาโมสร้างกุฏิวิหารเด้อทางบ้านหัวยาง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตของเราเด้อได้เปิดรับ โมการทานเด้อเป็นการบุญใหญ่เด้อหนึ่งเป็นเหตุบุญใหญ่ถือว่าผู้ใดทานมาแล้วก็ขอให้ไหลขึ้นคือเก่าเด้อไม่ออกเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้ออาอายุวนาสุขาภาละมันยืนมันยืนเด้อสาธ
อ๋อสา ธุ โดยโดุยโดยโดย อ่าก็ถือว่ายังอีกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
<coughs> นี่ก็จะ ให้บ่าวเตียงไปถ่ายเบิ่งอีกเนาะ
โดยโดยไปไปเบิ่งอีกเนาะยาเนาะโดยโดยว่ามันยังขาดหยังแน่โดยโดย
อืม ไป
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หินกองหนึ่งนี่เบิดแล้ว <coughs> เพราะว่าได้ปูแล้วบัดนี้
สิให้ย่าเพิ่นพาไปเบิ่งว่ามันยังขาดหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่วัดบ้านห้วยยางนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านหมู่บ่เตียงนี่แหละเนาะบ่ฮู้ว่ามันยังขาดหยังแหน่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยแต่สำหรับบ่เตียงเบิ่งในตาเปล่าก็สำเร็จไปอ่า แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วเนาะย่าเนาะ
เทแล้วเรียบร้อย
มือเตียง
<coughs> เทเมื่อวาน
มือบ่เตียงเอาผ้าป่ามาทอดยังบ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ได้เก็บเงินเก็บหยังเวียนหรอก
ถือว่าเรียบร้อยแล้ว อันนี้นี่เฮ็ดเสาหยังย่านี่
เซลล์หัวกระได
โอ้คันได
เออ
อ๋อคันไดใหญ่เลยบ่
บ่สิได้อันนี้เป็นเป็นห้องหนึ่งห้องแบบอยู่เล็กน้อยหัวกระไดอยู่ทางนี้
อื มโดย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 
ขึ้นทางข้างหัวกระไดแบบ
แล้วมันขึ้นแบบใดอันนี้ไงเฮ็ดโค้งขึ้นบ่หรือจังได
ทางนี้นี่โค้งขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้หันโค้งมาใส่ตรงปูตรงอยู่นี่นะ
อ่ะ ขึ้นไปพุ่น
เออแล้วหัวกระไดมันสิโค้งมาเฮ็ดหัวกระไดโค้งเอา
โค้งแล้วขึ้นไปพุ่นบ่
ขึ้นไปนี้
โอ
อันนี้มีมีปูแป้นปูหยังเรียบร้อยมีลูกตอกลูกติ่งนะ
้ อ๋ออ๋อ
<coughs> จังหวะเสานี่เฮ็ด
กระเบื้องนี่ก็ยังบ่ไง
บ่มีเลย
อืมประมาณประมาณเท่าไรสมมุติว่าแต่กระเบื้องนี่สมมุติว่ามีผู้ใหญ่
แต่แต่กระเบื้องนี่เพราะว่ามันหกเมตรห้าสิบทั้งยาวปันนี้เมตรหนึ่งมันก็ร้อยห้าร้อยหกสิบบาทหกเมตรห้าสิบนี่ถึกเท่าไรแล้วทั้งนี้สิบเจ็ดแผ่นประมาณนี้สิบเจ็ดสิบแปดแผ่น
อ่า อ่าประ ประมาณประมาณประมาณจักแผ่นนะเนี่ยเบิด
ประมาณสิบแปดแผ่นก็ตกในในลาวเกือบสองหมื่นปลายหรือสามหมื่นจังสิแล้ว
อ่าสองสามหมื่นบาทนี่บ่
แม่น
อ๋อเฉพาะแต่กระเบื้องนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าสมมุติว่าประมาณ <coughs> สองหมื่นกว่าบาทถึงสามหมื่น
เขาว่า
อ่าสมมุติว่าเป็นไล่เป็นเงินเงินดอลก็ประมาณพันดอลซะพี่น้อง
พันดอนนี่
พันดอลเนาะกระเบื้องแต่กระเบื้องนี่ถ้าผู้ใดอยากสมทบทุนคนละเล็กคนละน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอันนี้ขอได้ซื้อมาแล้วแป้นทรายนี่เงินมื้อนั่นแหละขอได้ซื้อเรียบร้อย
โดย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 
แป้นชอกแป้นทราย
อ่าปูนก็
ปูนซื้อมาแหละสามตัวมันยังเหลือเท่านี้แหละ
โดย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 
ปูนี่เบิดสามสิบสามสิบหกสอบ
โดย
แต่ปูนี่ของกับปูนาเด้
อ่าที่ที่หลักๆตอนนี้เห็นยังอย่างแน่เนี่ย
ยังหนักตัวนี้ยังแนวมง
นักตัวนี้บ่
ยังแนวมง
แนวมุ้งนี่สำคัญเนาะตัวนี้เนาะ
แนวมงนี่สำคัญเลยหนัก
ลมเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยโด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 ย
<coughs> นัก
โอ
นั่ง้แนวมง
แล้วก็ อันตัวมุ้งนี่หนึ่งมุ้งนี่สองกระเบื้องหรือว่ากะโหลเนาะ
กระเบื้องนี่แหละกะโหลนี่กับกะโหลนี่
แล้วก็สามขั้นได
อันใดนี่แหละ
อ่ามีประมาณนี้เนาะคร่าวๆเนาะสามอย่างพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแป้นขอนี่พอแล้วขอได้เห็ดพอแล้ว
อ๋อ
บ่ได้จ้างเขามาใส่
โดยโดยแล้วก็ค่าส่งค่าสร้างเนาะ
มาเห็ดมาซอยแป้นให้ ยังเหลือแต่ค่าสร้างสองหมื่นสาม
โดยโดยโดยยังเหลือค่าสร้างสองหมื่นสามพันบาทพี่น้องค่าสร้าง อ๋อโดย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 อันนี้เป็นเป็นเป็นกระเบื้องหรือสังกะสีอ่ะ
เป็นเป็นโลซิ่ง
อ๋อสังกะสีรูซิ่ง
แม่
อ๋อแต่มันก็สิแพงแน่เนาะแต่มันก็ทน
เออแพงแน่
โดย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 โอเคพี่น้องเอ้ยก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่พอใดอยากร่วมบริจาคสมทบทุนเข้ามาอีกก็ได้พี่น้องเอ้ยคนละเล็กคนละน้อยคนละห้าคนละสิบตื่มกันพี่น้องเนาะเอาซะโอเคเนาะบัดนี้เอาขอตัวเมื่อก่อนเด้อยาเด้อ
อ่า อ่าอ่าอ่าเจริญ เออสาธุสาธุสาธุเจ้าก็คือกัน
โดยโดยโดยเจ้าเจ้าเจ้า โดย
ให้ห่างให้มีเด้อบ่าวเตียงเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเจริญพ้นสุขอยู่เย็นเป็นสุขเด้อบ่าวเตียงเด้อ
โดยโดย
ผู้ที่มาอุปโมทนาให้เจ้าก็เป็นผู้หนึ่งอยู่ในวัดแฮะอยู่ในวัดกุฏิตัวนี้ เจ้าก็ได้มาโมเกือบหมดเป็นแสนกว่าแล้ว
โดยโดยโดย
อ่าก็สาธุขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งพร้อมผัวพร้อมเมียให้เลี้ยงลูกขอให้ลูกปากหวานเลี้ยงหลานขอให้หลานปากเกี้ยงเด้อเลี้ยงไงแล้วขอให้เพิ่งสมพานสาธุเด้อบ่าวเตียงเด้ออาอยู่วนาสุขาพลามันยืนมันยืนเด้อบ่าวเตียงเด้อเช่นกันนะเจ้าก็ได้
สาธุ สาธุโดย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  โดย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 เจ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับบ่เตียงสิขอตัวลาไปต่ออยู่วัดบ้านนาก่อยพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ให้บริจาคอ่าวัดละหนึ่งร้อยดอลเนาะหรือว่าวัดละหนึ่งล้านกีบบ่เตียงก็สิไปต่อพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดวัดบ้านนาก่อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีคนเดี๋ยวบ่เตียงสิหาเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะถามเบิ่งก่อนว่าญาพ่อญาท่านเพิ่นอยู่วัดหรือบ่พี่น้องเอ้ยคือบ่มีไผเลยเนาะสบายดีสบายดีมีคนอยู่อยู่บ่บ่มีเลยพี่น้องเนาะบ่มีพระสงฆ์อยู่เลยเพิ่นไปไสก็บ่ฮู้ล่ะยาครูอยู่บ่ล่ะยาพ่อเพิ่นอยู่บ่เพิ่นบ่อยู่บ่เพิ่นไปไสไปนา ยาครูก็ไปนาบ่ซะ <laughs> เพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อใหม่บ่เตียงเอามาถวายเพิ่นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละพี่น้องในวัดกะเนาะอ่ายาทานหรือว่ายาครูเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เพิ่นว่าถามเด็กน้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนานาไสก็บ่ฮู้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงกะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาใหม่เนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาก็บ่เจอเพิ่นเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้ถวายแต่วัดบ้านห้วยยางพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่กาไซและก็แม่ดอนเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับภายในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าให้มาสำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาพ่อเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้อง